I can tell you want me.
สวัสดีค่ะ เรานำเสนอตู้ลำโพงสำเร็จรูป 8 นิ้วพร้อมใช้งานรุ่น 8517B นะคะ ตัวนี้นะคะจะแถมฟรีสายลำโพง 2 เมตร 2 เส้นค่ะ ตัวตู้นะคะจะทำจากไม้ปาติเกิลหุ้มด้วยสีระเบิดสีดำนะคะ ด้านหลังตู้นะคะจะมีแถบลำโพง4 พินบวกลบให้ 1 ตัวค่ะ ดีไซน์สวยงามทรงหกเหลี่ยมนะคะ ที่ด้านล่างนะคะจะมีลูกยางกันกระแทกให้ 4 จุดค่ะ มีฟิลเตอร์ป้องกันฝุ่นแบบตะข่ายนะคะ ยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้นนะคะ เสียงชัดเจนรอบด้านค่ะ หน้าดอกกันน้ำจำนวนวัตต์เต็ม 350 วัตต์กำลังขับ 300-600 วัตต์ ค่าโอห์ม 4 โอห์ม ความเร็ว 90 เดซิเบลนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีช่องลมให้ในตัวขับเสียงชัดเจนเสียงกระหึ่มค่ะ เดี๋ยวทางร้านนะคะจะมาทดสอบให้ฟังกันนะคะ เป็นไงบ้างคะ เสียงดังฟังชัดดังไกลระยะการตกแล้วตู้ไม่เสียหายสูงถึง 3 เมตรนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งภายในบ้านและในรถยนต์เลยค่ะ สินค้าของเรามีรับประกันทุกชิ้นเลยนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ทางร้านเรามีแอดมินคอยให้บริการตลอดเวลา เพื่อไม่ให้พลาดสินค้าใหม่ๆจากร้านเราอย่าลืมกดติดตามร้านค้าของเราให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ